มันใหญ่กว่ามัน
ตามเข้าไป
เราต้องมานำต้นหวานำหมู่นี่
มันใหญ่มากเลยสองตัวนี่
สวัสดีครับวันนี้ Sandto จะวัดสเปคของมูเล่คอมแอร์นะครับผมของ เชฟโรเล็ท โคโลราโด้ปี 2018 นะครับผมมาวัดดู
เขาให้14มาไม่ใช่เหรอ
12
12เหรอ
เส้นผ่าศูนย์กลาง
มันมีแค่ 12
เออแล้วจะไปหาซื้อที่ไหนอะ
ตรงว่า
13.8 เส้นผ่าศูนย์กลาง 13.8 นะครับผม เส้นผ่า ศูนย์กลางตรงนี้ บ่านะครับผม
ไอ้ถุง
50
บางๆพวกนั้นเก็บหมดหรือยัง
หมดแล้ว 50 นะครับผม ตัว ลูกปืน 35 นะครับผม ความลึก วัดตรง สันนะครับผมวัดสันนะ ไม่ได้วัดตรงสีเหลืองนะมันจะถึงไหมเนี่ย ได้นิดหน่อยนะครับผม อยู่ที่ เกือบ 5 มิลนะ เดี๋ยวเราเอียงนะ เราอยู่ริมเลยนะแล้วก็เอียงมาแตะเพราะว่ามันไม่ถึง เอียงมาแตะได้6 มิลครึ่งนะครับผม ถ้าวัดสีเหลือง สีเหลืองได้ 6 มิลนะครับผม วัดบ่าเลย วัดบ่าแบบต้องเอียงไหมเนี่ย นิดนึง ได้ 5 มิลนะ วัดบ่าลูกปืน 5 มิล ส่วน มูเล่ 1 2 3 4 5 6 6 ร่องนะผม ดูความหนาของมูเล่ 38.5 38.5 นะครับผม ฝั่งนี้มั่ง มูเล่มันก็จะน่าจะเท่ากันนั่นแหละ น่าจะเท่ากันนั่นแหละอ่ะทีนี้มาฝาหน้าคลัตช์ ฝาหน้าคลัตช์เส้นผ่านศูนย์กลาง อยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย แล้วเส้นผ่าศูนย์กลางเขาวัดยังไงเนี่ยอยู่ที่ 19.5 อยู่ที่ 19.5 นะครับผมเส้นผ่าศูนย์กลาง ส่วน ตัวเดือยนะผม ตัวเดือยจะอยู่ที่ 18.5 เกือบถึง 19 นะ รูใน อยู่ที่ 13 รูในอยู่ที่ 13 นะ ความสูงอยู่ที่
ส่วนมากถ้าเราดูเราไม่ต้องดูฝาครอบตัวนี้
23.5
ต้องดูตัวนี้กับตัวนี้
23.5 นะ อันนี้ 23 อยู่ประมาณนี้ 23.5 23 ก็ห่างกันนิดหน่อย 23 ความสูงอยู่ที่ 23 ความโต ดูความโตของนี่หน่อย ไม่ได้ดิแต่ที่จริงก็ไม่ได้เกี่ยวกันหรอกนะแต่วัดไว้ 28 นะครับผม 28
วัดมัน
ทีนี้มา ตัว คอยนะผม คอยจะอยู่ที่ 11 นับไงวะ 11 1เหรอ 11 1นับยังไงวะ 11.1 มิลจุด5 11.1.5 มิลนะผมเกือบจุด2นะ 11.1 มิลครึ่งอ่ะ 11.1 มิลครึ่งอ่ะงงไปกันใหญ่เลย 11.1.5 โอเค รูในเท่าไหร่
ทำไมมันใช้ด้วยกันได้
66
งง
66นะครับผมรูใน66ความหนา ไม่วัดแถบนี้นะวัดแค่ ตัวเปล่าๆ21 21.5 นะ ถ้าวัดแถบด้วยนะ 23.5 23.5 นะวัดแถบนี้ด้วย ทีนี้วัดแถบสี วัดแถบตัวยางด้วย
อืมกัน
28.5 28
สายก็ไม่เหมือนกันนู่น
ประมาณนี้
สายนู่นอีกแบบหนึ่งแต่ป้าก็เหมือนกัน
ทีนี้ ปลั๊กจะเป็นแบบนี้นะ ปลั๊กเป็นแบบนี้ ขั้วหนึ่ง ก็มีตรงไหน ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้